กูจะไปล่อให้ กูขอเก็บของก่อนไปล่อได้ไหม
มึงจะไปล่อมันเลยเหรอ
ได้ตามไปเลย เอาเป็นขาอ่อนเลยนะ
ฮัลโหลไม่มีใครคุยกับกู ฮัลโหล
อืม
นุชเข้างานบ่าย 2เลิก4 โมงเย็น
อืม บ่ายสองเลยเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยดีจังวะ
โอ้มึงก็เชื่อนะ
เออกูก็ว่างั้นแหละกูก็ไม่น่าเชื่อมันหรอกมึง
คนพูดว่าไร้สาระแล้วนะไอ้คนเชื่อเนี่ย
มีคนปะมีคนลงปะกูยังเก็บของไม่เสร็จ
โอ้
Attack the mark.
บอกมาเลยคนตรงไหนมึงแค่บอกจุดกูมาแค่นั้นแหละกูจะไปเก็บมันเอง เอาว่ะ
เบื่อโลกใบนี้จัง เมื่อไหร่แต่ตายว่ากูไม่รู้เกิดมาทำไมทุกวันนี้
อืม
เฮ้ย
เกิดมาทำบาปทำกรรมแล้วก็ตายงง
เอาว่ะ
โอนเงินให้กูก่อนค่อยตาย
เออเออพูดได้ดีว่ะ
ไม่เกี่ยว กูจะเอาไปทิ้งให้หมดเลยเพราะเงินเป็นของนอกกาย
เหมือนกันเหมือนกัน เฮ้ยอย่างน้อยก็ช่วยกูหน่อยส่งมันอะไรเงี้ย200ยังดี
ให้มันหน่อย
ถามแม่ก็
200 เองบอก
ให้มันหน่อยก็ดีนะสัก200ถือว่ากูขอละชัด
เออ ทำไมมันดูเศร้าวะไอ้เหี้ย
เหี้ย200ยังขออ่ะคิดดูดิ
ทำไมมันดูแบบเศร้าสร้อยขนาดนี้
อืมมึงคิดดูแล้วกัน มึงน่าจะภูมิใจนะแล้วก็อยากมีชีวิตต่อนะ
เวอร์มาก แล้วคิวมึงทำงานอะไรนะ
ถ้ารู้จักกันก็วินมอไซค์ประมาณนี้
วินมอไซค์
ถ้ารู้จักเอาถ้าไม่รู้จักกันเหรอวะ
แล้วกู
มอไซค์รับจ้างครับผม
มัน
อ๋ออ๋อ
เนี่ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
โอเค งงเลย
โอ้ย
อุ้ยตรงไหนนะเอ้า
กูไม่รู้จะพูดยังไงต่อเลย
อืม
นี่เรียกได้ธรรมดาเลยบอกแล้ว
มึงขับอยู่หน้าปากซอยเหรอเพื่อน
นะ
โอ้โห บ้านกูซอยตัน
บังคับไปไหนเลยบ่เอาแค่หน้าปากซอยบ่
ให้กูอยู่ใกล้
ถ้ากูเห็นที่กรุงเทพเขาขับแค่ในซอยเนาะ
กูให้ไปไกลๆหน่อย
To location.
ของไม่ใช่ข้างในนะ
เฮ้ย
อะไรครับอะไรครับ
เฮ้ยอะไรวะ กูต้องลงไปชาร์จใกล้ๆว่ะ
เนอะมึงอะไรครับมึงอะไรฮะ จัดไปเก็บของก่อน
กูจะไปล่อให้ กูขอเก็บของก่อนไปล่อได้ไหม
มึงจะไปล่อมันเลยเหรอ
ได้ตามไปเลย เอาเป็นขาอ่อนเลยนะ
กูจำไม่ได้แล้วมันอยู่บ้านหลังไหนเนี่ย เฮ้ยมันยังอยู่ปะวะ ไม่อยู่แล้วมึงมันไม่อยู่แล้ว
บอกโอเค
เออ
โทษนะตอนนี้กินบอดหอมเหลือเกิน
เว้ยมาแล้ว
โอ้เย็ดเม่ง
เฮ้ย
เต้าเหี้ย ไม่ต้องบอกตำแหน่งกูด้วยกูไม่รู้
อุ้ยกูโดนยิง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  มึงกูโดนยิงมันอยู่บนบ้านสีฟ้าตรงหน้ากู
ติ๊กบอกเลยกูไม่เห็น
กูติ๊กไม่ได้กูโดนยิงอยู่ กูจะติ๊กแค่อย่างรวดเร็ว
Marked a location.
อ่ะเรียบร้อย
บ้านนี้มีคนอยู่
ไปมึงเตรียมดูชื่อขึ้นได้เลย จับแจกแล้วมึง
ชั้นสามชั้นสาม เฮ้ยบ้า
ไอ
โอ้ยเฮียแม่งมีสองโอ้ ชุบกูเท
เฮ้ยเพื่อนกูจะไปช่วยมึง
กำลังไป
เร็ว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 มันมีตัว
เอง
เลยตรงเนี้ยมึงหันมาทางนี้หมดเลย
Watch out!
เนี่ยตรงนี้ไม่ได้อยู่ในบ้านเด้อนอกบ้าน
เฮ้ยอีเหี้ย
การจะยุ่งของกู กูยิงมัน
อุ้ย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 
เยี่ยเลย
อีเหี้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวระวังระวังระวัง
เฮ้ยเติ้ลเข้าบ้านมันอยู่ในบ้านเติ้ล ต้องชุบก่อนแล้วมึง
อย่าเบียดพวกมึงอย่าขาเบียดมัน
หลัง
บอกเดินไปเลยไปไหนของมึงอ่ะ
เฮ้ย
ข้างหลัง
โอ้โห
โอ้โห อี
โอ้
กูจะเดินไปบัก
แม่งเอ้ย
แค่ที่
นึงก็คานใส่ขากูอะไรของพวกมึงวะไอ้สัส
แม่งการบังมัน กูหา